ถือที่กล่อง
อืม ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออวีโอให้กิน
อ่ะ
เส้นทาง
เออ สวยนะจ๊ะ
เออวิวครึ่งทะเลครึ่งทาง
จ้า เป็นมือมือค่อยๆไปสิโอ้ย จะเอาวิวสวยนะคะ แต่ก็ไปเหมือนจรวดค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศได้เลยค่ะ เขาก็ได้ยินเสียงเราอ่า อืมนะ ตรงนี้มีฝนด้วยอ่ะ
น้องเออ
อืม
ตรงนี้นะ
อืม
ร้านตรงนี้นะ
แล้วแต่ ก็แล้วแต่ จอดได้ไหม ตรงนี้ให้จอดเหรอ คนพิการนะ ฝนมันตก
เราก็จอดในตรงนี้ไม่ใช่คนพิการเพราะเราไม่ใช่คนพิการ
เนี่ย ไม่ฝนมันตก
การ ครบสามสิบสอง
มันเข้าได้สองคันใช่ไหมตรงเนี้ย ถ่ายคนขับ ต้องติดรถต้องติดเครื่องอะ ฝนมันตก